ก่อน
อ่าอ่าโอเค
เพราะ พ่อเคยเล่าว่าตอนปี 40เนี่ย มันยังไม่หนักเท่าโควิดขนาดนี้ใช่ไหมฮะคือของผมอ่ะครอบครัวผมอ่ะเราไม่ได้กู้นอกเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ อืม
แต่ก็โดนแหละเพราะว่าคือเศรษฐกิจมันก็แย่แต่ว่าพ่อแม่เขาก็ผ่านมาได้ด้วยการแบบลดแลกแจกแถมอะไรเงี้ยมันก็เราก็ผ่านมาได้มันก็ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเจอตอนเจอโควิดนี่คืออันนี้คือสลบเลยคือน็อกเลย <laughs> ใช่อันเนี้ย
อืมเพราะ 40เนี่ยอย่างน้อยคนมีเงินเนี่ยออกมาใช้ได้เนอะ
ครับ
แต่ว่าโควิดมันคือ
ก็หมดเลย
ใครทำธุรกิจนี่คือมันคือ shutdown มันคือปิดเลยนี่ใช่ไหมโรงแรมห้ามเปิดเขาเรียกอะไรไม่
ใช่ครับ โรงแรมปิดเลยครับเพราะว่า
เออ
เขาปิดเมืองใช่ไหมครับปิดเมืองก็ไม่มีลูกค้า
ใช่ฮะ เออ
ปิดเมืองก็ไม่มีลูกค้าเข้านักท่องเที่ยวก็ไม่มาใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็กลัวกันหมดก็
อืม
มันก็เลยอันนี้คือแย่สุดเลยแล้วก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ไม่ปี07ใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์ไม่เป็นไรเลยไม่กระทบอะไรเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็มีอันเนี้ยหนักสุดเลย
อืม
ครับ
แต่ตอนนั้นเราก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็น่าจะหลายปีอยู่
ก็หกหก
หกเจ็ดปี
หกห้าหกปีได้
เออโอเคครับเจอตอนนั้นเจอตึ้งขึ้นมา
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็งงกันทั้งบ้านเลยครับงงมากคืออะไรเนี่ยคือปกติแล้วที่บอกว่าเราจะมีลูกค้าวันหนึ่งครับวันหนึ่งก็แบบสบายๆนะไม่ต้องพยายามเลยวันหนึ่งอ่ะ150ห้องขั้นต่ำคือขั้นต่ำเลยก็อยู่อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนกระทั่งเจอโควิด
อืม
มันร่วงลงมาแบบเร็วมากก็วันนี้150เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เหลือ120อ่ะวันถัดไปเหลือแบบ101ถัดไป80 70 60 50เนี่ยคือแบบปื๊ดเดียวครับภายในแบบ ผมว่าแบบ10วันอะจาก150ก็ร่วงลงมาเหลือแบบ50ห้องมันผิดปกติมากนะครับเพราะว่าคือมันเป็นไปไม่ได้อะเราเปิดมาตั้ง35ปีมันไม่ใช่อย่างนี้มันจะมีอะมันต้องมีอะก็เริ่มรู้กันว่ามันผิดปกติแล้วล่ะตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
ครับ
แก้ปัญหาเรื่องนี้ไงบ้างเปา
ตอนนั้นก็ทำเหมือนคนอื่นที่เขาทำกันนะก็มันจะมีเขาเรียกมาตรการ Leave without pay ครับผมคนหนึ่งปกติคนหนึ่งทำงาน26วันใช่ไหมก็เออคุณก็มาทำงานสัก15วันละกันแล้วอีก15วันเนี่ยคุณก็อยู่บ้านไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จ่ายแค่15วันเพราะมันไม่มีงานให้ทำเลยครับผมก็หยุดอยู่บ้านแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแบบว่า
อืม
ปิดแอร์ปิดไฟอะไรเงี้ยครับผมพยายามแบบรัดอย่างนั้นนะรัดเข็มขัดรัดติ้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันได้ประมาณนึงมันไม่สามารถที่จะแบบได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นทำแบบนี้แหละครับ